Yes ma'am ตัวไล่อะอะไรอะบทที่สี่ ผีแม่มดแห่งคฤหาสน์ตั้งสาบ ว้าว เฮ้ยมันถือเหี้ยอะไรวะ เป็นไม้กางเขนเหรอ น่ากลัว ก็สวัสดีประคำน้อยทุกคนเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมEyes อุ้ยเขินอายเอ้ยไม่ใช่อายที่แปลว่าดวงตา ก็กูคิดคอนเทนต์ไม่ออกหรอกกูเลยเอาไอ้เกมนี้มาเล่นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่กันในน่าจะเป็นโหมดของผีแม่มด ไปกดเล่นเลยไม่ต้องพูดมาก ไอ้เครื่องมือพิธีกรรมปล่อยคำสาปถ้าคุณไป แต่ต้องมันเลือกว่าจะหลบหรือทำลายมันซะ <laughs> คนอย่างกูก็ต้องทำลายอยู่แล้ว ไปน้อง อยู่ในเกมแล้วอาโล มีถุงเงินให้เก็บ มี กูพูดจริงนะ มีไอเกมเดียวนี่แหละที่กูเล่นผ่านหลายรอบอะก็คือไอเกมเฮี้ยนี่ไง โอเค ได้ถุงเงินมาหนึ่งถุง มีไหมแถวนี้มีอีกถุงไหม เฮ้ย นี่ไงพิธีกรรม มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ชั้นล่างไอ้เหี้ย ไหนดูดิ อ่า อ้าวเหี้ยทำผิด เรียบร้อยอ้าว เออ กูเมา กูเมา เอากูเมา เอาเป็นเหี้ยอะไรเอาสงสัยทำไม่ถูกไอ้เหี้ยเมาแล้ว โอ้ย โอเคหาย ย้ายไปโอ้ย เครื่องพิธีกรรมอีกว่ะ ทำไงอะ ฮึบเอ้าไม่ได้อีกอะกูเมา กูเมาตดไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซเซกูเซกูเซ ว่าแต่ยายอยู่ไหน โอ้ยยายอยู่ชั้นล่าง ยายอยู่ชั้นล่างกูขึ้นชั้นบนเอาดิ บ๊ายบายยายไปเจอกันใหม่นะครับ พิธีกรรมอีกแล้วกูไม่ทำไรสัตว์ กูไม่เลือกทำหรอกไอ้ควายเอ้ย โอ้ ทำแล้วไม่เห็นได้เหี้ยสักอย่างเลยโอ้กูเมาอีกแล้วเมาตดไอ้เหี้ยหืม โถขี้มีแล้ววะไม่มีเอ้ย โถขี้นี่สะอาดอยากขี้เลยกู อืมครับเปิดไฟได้เปิดไฟด้วย เอ้าไอ้เหี้ย กูแค่จะเปิดไฟแม่งไฟแตกเลยเว้ย ยายมาอีกแล้วยายมาอีกแล้ว ยายกูนี่รักกูจริงๆเลยมาทุกทีเลย ยายไม่ต้องรับผมขนาดนั้นก็ได้ ขอเก็บเงินก่อน ยายเลิกเลิกมึงเลิกวางส้นเตียนโอ้ยเลิกกูกูกดไม่โดนสักทีวะ ยายมึงเลิกวางไอ้ส้นเตียนเฮียนี่ได้ละ เฮ้ยเจอเลื่อยหั่นคอยายมานี่มา ตัวยายตรงติงผมนะ ยายตรงติงผมละ โอเค อะไรหนึ่งหนึ่งเลขหนึ่งอะไรนะ โอเคได้เก้าอันละ คุยกดไม่โดนอีกแล้ว กูเมาตดโอ้โห เมาไม่พอ อืม โอ้ยายอยู่ไหนวะ โอ้โหยายพอกูเมาตดแค่นี้มึงรีบขึ้นมานะไอ้สัตว์ เฮ้ยกดโดนแล้วไอ้เหี้ย แต่แม่งวางดักไว้ทุกทางเลยสัตว์ เฮ้ยกดโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเก่งกูบอกแล้วกูจะไม่พลาดซ้ำสอง เฮ้ยมีชั้นบนด้วยวะเฮ้ย แถวนี้กูไม่เคยมา เฮ้ย เฮ้ย แม่งมีแม่งมีถุงเงินสองอันด้วยวะ อะไรอ่ะมันต้องใช้อะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ากูเปิดได้เฉย เอาดี อันนี้รูปเฮียเนี่ยมันดูเหมือนภาพวาดของเด็ก อันนี้อ่าเด็กผู้หญิงอันนี้น่าจะเด็กผู้ชายปะวะ ไม่รู้อ่ะอันอันนี้อันนี้อะไรอ่ะอ่าบิ๊กฟุตเออน่าจะบิ๊กฟุต อันนี้อ่าตัวเฮียก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้สัสเด็กกูพูดซะเฮียเลย เฮ้ยมีแสงสว่างไอ้เฮียเข้าไปดิอ้าว เฮียหลอกกูไอ้สัตว์ สวัสดีครับ มาไม่ได้สิผู้พัฒนาเขาไม่ให้ยายเข้าหรอก ยายทำไม่ได้ไปซะยายนะ ไปซะ ยายมึงวางเกิน ยายเป็นเฮียโอ้ยายอีกแล้วยายกูเมาตดมึงอีกแล้วยาย อะไรวิ่งอะไรไม่วิ่งอะไรเฮ้ย ไอ้เฮียตกใจ กูต้องกลับไปนั่งดูโฆษณาอีกแล้วไอ้เหี้ย เย้ยายแม่งไอ้สัสเจอรี่มึงช่วยกูหน่อยเจอรี่กูต้องไปนั่งดูโฆษณากับยาย โอ้กดอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเบื่อจริงๆเนี่ยเอากูกดจนเซียนแล้วเนี่ย อืม ตัวนี้มีอะไรไหมเนี่ยจะใกล้ครบแล้ว เหี้ยไหนดูดิมันอยู่ไหน มันอยู่ชั้นเดียวกูวะ โอ้ เฮ้ยเบื่อยายว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยยายมึงวางเหี้ยนะวะ โอ้โหมากูนั่งกดให้ก็ได้วะ สงสารยายอ่ะเดี๋ยวยายไม่ได้เล่นโอ้มึงวางไว้เต็มยังวะ ทำไมไฟมันกระพริบ เรียบร้อยกูเมา ยายมาทางนั้นกูเห็นแล้วกู speedrun เลย ไม่นะยายยายเลิกวางดักกูได้แล้วไอ้เหี้ยเลิกวางดักกูได้ละ กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งไม่ทัน ยาย ยายเอ้ย ยายไม่เอา วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งไม่พ้น ว้ายายอีกแล้วมันเอาไม้หน้าสามฟาดกูอีกแล้ว โฆษณารอบที่สามไอ้เหี้ย โอ้ยเจอรี่มึงก็เยอะจังวะเจอรี่กูเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มันมีกรง นะ โอเคกดทัน โอ้โหด้านในมีอย่างเยอะ คุณต้องหากุญแจ คุณต้องหากุญแจ เหมือนยายรู้ว่าตรงไหน เหมือนยายแม่งรู้ว่าตรงไหนแม่งมีถุงตังเยอะ อ่ะมึงมา มึงมาดิยาย กูวิ่งจูงมึงนะยาย หลังเหรอวะหน้านี่ว่ะ เอามาดิยายมึงมาดิ มึงก็มาดิ กูไม่ใช่คนธรรมดาเฮียนี่ไงหาทางออกได้แล้ว แต่กูอยากให้ยายขึ้นไปชั้นสองว่ะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วเฮีย เหลือแค่กูต้องหลบหนีจากยายได้ก่อน ยายขึ้นไปยายขึ้นไป ขึ้นไปชั้นบนนั่นแหละยายยายยายขึ้นไปชั้นบนนั่นแหละ นั่นแหละยายสวยสวยเลยยาย เฮ้ยมึงมึงรู้ว่ากูกำลังจะออกอือหือไม่ไม่ได้แดกหรอกอ้าว นี่ไอ้สัตว์ ง่ายๆเฮีย แต่แต่เสียเวลาที่กูต้องไปดูโฆษณาสามรอบมึงเข้าใจไหม
Nope.
เวลามึงตีกูอะกูต้องไปนั่งดูโฆษณา ฮะ เฮียตาดำๆอะ ใส่คอนแทคเลนส์ไว้เหรอพี่ ว้ายสุดท้ายก็จบแล้ว ก็ขอปิดคลิปแล้วถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็เม้นมาใต้คลิปเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเล่นให้เหมือนเดิมนั่นแหละ ส่วนวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย เอ้ยไอ้แก่แม่งฟันเหยินว่ะ